NATO วันนี้ที่สหรัฐบอกว่าเอาเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วนะอาจารย์มองอนาคตของ NATO อย่างไรครับผม
สิ่งที่เขาทำอันนี้
อืม
ทำให้ NATO อ่อนแอลงครับ เป็นช่วงของการพิจารณาความอยู่รอดของประเทศต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่ NATO อย่างเดียว รวมถึงสหภาพยุโรปด้วย มาตราห้าที่เคยศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าประเทศใดที่ถูกคุกคาม ถือว่าทุกประเทศถูกคุกคาม และประเทศที่อยู่เป็นสมาชิกต้องให้ความช่วยเหลือ สมัยสงครามเย็นทุกประเทศช่วย เชื่ออเมริกาตอนนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วครับ เพราะทุกประเทศเนื่องจากยังจำเป็นต้องพึ่งอเมริกาอยู่ ก็พยายามอะไรครับ ยังโอเคอยู่ ยอมอยู่ แต่ทุกประเทศกำลังเตรียมการเพื่อที่จะปลดแอกตัวเองลง
คราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ดูเหมือนว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาภายใต้การนำของทรัมป์แล้วก็ความพยายามของสหรัฐที่จะมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น hegemony ใช่ไหมครับเป็นเจ้าโลกเนี่ยนะครับอาจารย์คราวนี้ถ้าเกิดว่าดูในส่วนของ NATO ครับผม NATO วันนี้ที่สหรัฐบอกว่าเอาเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วนะแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกับ NATO ด้วยแล้วก็จะ ทำสงครามกับพันธมิตรเองด้วยอาจารย์มองอนาคตของ NATO อย่างไรครับผม
เขายังไม่ทิ้ง NATO นะครับ เราจะเห็นได้ชัด
อืม
นะครับ เขาบอกเลยว่ายังไม่ได้ทิ้ง NATO เพราะฉะนั้นยุโรป แต่ยุโรปนะครับบอกว่าคุณไม่ทิ้ง แต่ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะยอมรักษามาตราห้า เพราะฉะนั้นคุณบอกไม่ทิ้ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขากำลังสร้างความอ่อนแอให้ NATO หนึ่งในนั้นก็คือเขายอมทางด้านของปูติน ยอม แปดสิบ อาจจะเรียกไม่ร้อยนะครับ แต่ว่ายังมีการกดดันอยู่ที่เรื่องหนึ่งคือว่าปูตินยังไม่ได้ยอม แต่สิ่งที่ปูตินขอนั้น อาจขอได้ แปดสิบ ตามที่เขาต้องการนะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆทางด้านยุโรปก็มีความรู้สึกว่าทรัมป์กำลังอ่อนข้อ และสิ่งที่สำคัญก็คือ คนก็มองว่าหนึ่งนะครับ สิ่งที่ทรัมป์กำลังทำกับทางด้านยูเครนทางด้านยูเครนเนี่ยเท่ากับเป็นการอ่อนแอทำให้ภัยคุกคามที่จะมีต่อประเทศสหภาพยุโรปและนอกสหภาพยุโรปที่อยู่ใน NATO นะครับอยู่ในลักษณะที่จะมีภัยคุกคาม เพราะว่าถ้ารัสเซียแข็งแรงขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดการอ่อนแอของ NATO เพราะกลุ่มประเทศที่อยู่ใน NATO ที่อยู่ในสหภาพยุโรปหรือไม่อยู่ในสหภาพยุโรปเกิดตกใจ เพราะกำลังพิจารณาถึง เขาเรียกว่าความเป็นไปได้เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการพิจารณาความอยู่รอดนะครับของอะไรครับของประเทศต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ NATO อย่างเดียวรวมถึงสหภาพยุโรปด้วยกับข้อสองทรัมป์ไม่ใช่เล่นงานสหภาพยุโรปเท่านั้นเองไม่ใช่เล่นงาน NATO ยังเล่นงานรัฐบาลของสหภาพยุโรปที่เป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมเขากลับไปสนับสนุนรัฐบาลนะครับที่เป็นฝ่ายค้านไอ้เป็นรัฐบาลที่เป็นลักษณะประชาธิปไตยไม่เสรีนิยมคือปน เขาเรียกว่าอำนาจนิยมเช่นรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลของวิกตอร์ออร์บันฮังการีรัฐบาลสโลวาเกียรัฐบาลของอะไรครับเช็กโกและไปสนับสนุนฝ่ายขวาจัดนะฮะในในในเยอรมัน กับในอังกฤษนะครับแล้วก็ในฝรั่งเศสและในประเทศต่างๆเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะมาเล่นไล่ล่ารัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยพูดง่ายเป็นศัตรูกับรัฐบาลของสหภาพยุโรปที่เป็นประชาธิปไตยเพราะทรัมป์กำลังเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประเทศอเมริกาจากประชาธิปไตยที่มีการถ่วงดุลเขาเรียกประชาธิปไตยเสรีนิยมเป็นประชาธิปไตยที่ปนเรื่องอำนาจนิยมเขาเรียก illiberal และตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาสำคัญคือทรัมป์กำลังเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเป็นจุดจบของสองร้อยปีของอะไรครับของความยิ่งใหญ่ของระบบเสรีนิยมเสรีนิยมทางด้านหนึ่งทางด้านภายในประชาธิปไตยเสรีนิยมกำลังอยู่ในลักษณะขาลงนะครับประชาธิปไตยทางด้านต่างประเทศคือเคารพต่อบูรณภาพแผ่นดินแดนเคารพต่อเรื่องของอธิปไตยที่อยู่ในกฎบัตรทรัมป์ก็ล้มหมดเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าทรัมป์กำลังนะครับสร้างสิ่งที่ปรากฏการณ์ The end of the West จุดจบของตะวันตกจุดจบของตะวันตกตะวันตกนี้ไม่ได้มาทางภูมิศาสตร์แต่หมายถึงค่านิยมร่วมกันระหว่างอเมริกากับสหภาพยุโรปซึ่งเป็นมาถึง สองถึงสามร้อย ปีนะครับถ้าจะเรียนทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่เรื่องนะหนึ่งหกสี่แปดเรื่องของข้อตกลงเวสต์ฟาเลียซึ่งทำให้เกิดรัฐชาติทำให้เกิดการเคารพต่อบูรณภาพแผ่นดินแดนเคารพต่อกฎบัตรเรื่องของอธิปไตยกลายเป็นกฎบัตรสหประชาชาติทรัมป์ทิ้งหมดนะครับเพราะทรัมป์กำลังดำเนินมาตรการไม่ใช่ไม่เคยเกิดเกิดก่อนครับ สองถึงสามร้อย ปีที่แล้วโลกทั้งโลกเป็นลักษณะอยู่ในขณะนี้ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นโลกซึ่งไล่เขาเรียกว่ากฎหมายเป็นโลกของ Hob Hobbesian world เป็นโลกของ The Wolf Jungle เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะ zero sum game วันนี้ทรัมป์กำลังดำเนินนโยบายแบบเดียวกับกลับไปสู่ สองถึงสามร้อย ปีที่แล้วนะครับนั่นหมายถึงเป็นการยึดนะใครก็ตามที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถยึดได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของใหม่แต่เป็นของเก่าที่กลับมาใหม่เพราะว่าของใหม่ที่พยายามเปลี่ยนแปลงมาสองร้อยปีเปลี่ยนแปลงและหนึ่งที่เห็นได้ชัดถ้าเราเรียนเรื่องต่างประเทศในนั่นยึดนโยบายมอนโรนโยบายมอนโรก็คือในเรื่องอะไรครับซีกโลกตะวันตกและนี่คือเหตุผลที่เขาเข้าไปคุมลาตินอเมริกาและหนึ่งในองค์ประกอบนั้นคือบุกอะไรครับบุกเวเนซุเอลาและต้องการกรีนแลนด์เพราะเพราะบอกว่ากรีนแลนด์ในทางภูมิศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของซีกโลกตะวันตกครับ
อืม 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 แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว เขาก็จะไม่ทิ้ง NATO อย่างแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
เขาไม่ทิ้ง NATO แต่ประเทศสหภาพยุโรปยังอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่เขาทำอันนี้
อืม
ทำให้ NATO อ่อนแอลงครับ นะครับเพราะด้านหนึ่งเขาก็พยายามจะบอกใครต่อใครเฮ้ยอเมริกานะครับนะ
อืม
NATO เนี่ยนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อยุโรปและยุโรปเนี่ยโอหังกลับมาเป็นอะไรครับทำให้อเมริกาแย่คือเกินดุลการค้ากับเขาสองต้องพึ่งพาให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆนะตัวเองตัวอเมริกาไม่เอาเพราะเล่นงานประเทศต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นในกรณีก็มีการบีบแต่สิ่งที่เขาบีบ
อืม
NATO คืออะไรให้ NATO ช่วยตัวเองมากขึ้นเพิ่มงบประมาณมากขึ้นแต่สิ่งที่เขาทำตอนนี้ทำให้
อืม
NATO ไม่ใช่มีความรู้สึกว่าต้องการแค่นั้นเขากำลังมีความรู้สึกเราได้พันธมิตรที่ไม่น่าไว้ใจมาตราห้าที่เคยศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่า ประเทศใดที่ถูกคุกคาม ถือว่าทุกประเทศถูกคุกคาม และประเทศที่ที่อยู่เป็นสมาชิกต้องให้ความช่วยเหลือ ตอนนี้สมัยสงครามเย็นทุกประเทศช่วยเชื่ออเมริกาตอนนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วครับเพราะทุกประเทศเนื่องจากยังจำเป็นต้องพึ่งอเมริกาอยู่ ก็พยายามอะไรครับยังโอเคอยู่ยอมอยู่ แต่ทุกประเทศกำลังเตรียมการเพื่อที่จะปลดแอกตัวเองลง เพราะฉะนั้นตอนนี้แต่ต้องใช้เวลานานมาก แต่ที่สำคัญช่วงเวลาที่ยุโรปยังไม่สามารถปลดแอกได้ ยุโรปตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการอะไร การหาแสวงหาทางรอดที่จะอยู่ทำอย่างไรให้ NATO ยังสามารถอยู่ได้ หรือยุโรปอยู่ได้ทั้ง NATO ยุโรปและที่สำคัญสหภาพยุโรป อันนี้อยู่ในศูนย์ที่ในทางทางการก็ว่ากำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่า existential threat ภยันตรายต่อความอยู่รอด ซึ่งยังไม่เคยเกิดมาก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ยุโรปกับ
อืม
NATO NATO ที่ยุโรปที่อยู่ใน NATO กับสหภาพยุโรปกำลังเจอปัญหาของความอยู่รอดของตัวเอง จากแนวนโยบายของทรัมป์ครับ
ครับผมอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปด้วยอาจารย์มองว่าเขาจะจะคุยแค่เฉพาะเรื่องกรีนแลนด์ไหมหรือจริงๆเขามีมี agenda ที่จะคุยมากกว่านี้อย่างเช่นการหาทางออกไปหาพันธมิตรใหม่ซึ่งอาจจะเป็นประเทศจีนหรือเปล่าครับอาจารย์
เป็นไปไม่ได้ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาอาจจะเพราะว่าทางจีนกับทางด้านยุโรป
ครับ
มันก็เป็นพูดง่ายค่าค่านิยมอะไรต่างๆแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะทางยุโรปก็ไม่ได้ทิ้งจีน จีนก็ไม่ได้ทิ้งยุโรป ความยิ่งทางถูกด้านด้านทรัมป์ทางจีนยุโรปเองก็ต้องพยายามอะไรกับหาพันธมิตรใหม่ แต่ไม่ได้เป็นพันธมิตรที่แนบแน่น แต่จีนก็เป็นพันธมิตรที่ทางยุโรปก็ยังให้ความสำคัญเรื่องการค้า แต่อย่างน้อยที่สุดนะจีนเองก็มองอีกหน้าหนึ่งเป็นภยันตรายต่อยุโรปเช่นเดียวกันเพราะเป็นมหาอำนาจที่คิด เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือยุโรปที่จะต้องทำขึ้นคืออะไรครับ ด้านหนึ่งก็คือสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองครับ เพราะว่ายุโรปจริงๆนะถ้าสร้างความแข็งแกร่งตัวเอง ตัวเองอยู่รอดได้ เทคโนโลยีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมา complacency ไปไว้ใจอเมริกามากเกินไป งบประมาณที่ควรจะมาใช้ทางทหาร ออกมาใช้ทางช่วยเหลือประชาชน social welfare ดันเลยจนกระทั่งตอนนี้บาเพราะอ่อนแอปรากฏว่าในที่สุดตื่นจากความฝันหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน เพิ่งจะรู้ว่าเฮ้ยรัสเซียเป็นภัยคุกคาม เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลย ก็เลยคิดว่าสบายๆเพราะฉะนั้นยิ่งมาเจออันที่สองภัยคุกคามของอเมริกาไม่ใช่จากจากรัสเซียที่น่ากลัวกว่ารัสเซียคือพันธมิตรของยุโรปเอง นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาภายใต้ทรัมป์ครับ
ครับผมถ้าประเมินดูความเสี่ยงของการใช้กำลังทหารครับเพราะทรัมป์ก็พูดเสมอว่าเขาไม่ได้ตัด การที่จะไปเอากรีนแลนด์มานั้นแค่แค่เรื่องของการซื้อเท่านั้นแต่ว่าก็ก็มีอีก option หนึ่งก็คือการใช้กำลังทหารนะขณะเดียวกันที่เดนมาร์กเองก็ส่งส่งเครื่องบินรบเนี่ยไปซ้อมซ้อมรบอยู่ที่ที่กรีนแลนด์ต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วขณะที่ผู้นำของอังกฤษเองนะครับเคียร์สตาร์เมอร์ก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าทรัมป์จะใช้กำลังทหารถ้าเกิดว่าจะจะเอากรีนแลนด์จริงๆเนี่ยอาจารย์ประเมินความเสี่ยงของของการใช้กำลังทหารจากสหรัฐอย่างไรครับผม
น้อยครับน้อยมากนะครับนะฮะเขาน้อยมาก เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาจะอะไรครับอาจะ นะแต่ก็อาจารย์ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน้อยมากครับเพราะว่าในกรณีนี้มันไปกระทบกับเรื่องของ NATO เพราะว่านายกของอะไรครับของสวีเดนของเดนมาร์กออกมาพูดเลยครับหมายถึงจุดจบของ NATO ซึ่งอเมริกาเองอ่ะทรัมป์อาจจะบอกเฮ้ยยุโรปพึ่งพาอเมริกาจริงๆแล้วอเมริกาก็พึ่งพายุโรปถ้ายุโรปตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามของรัสเซียในโลกปัจจุบันนี้และแอตแลนติกไม่ได้ช่วยทำให้อเมริกาปลอดภัยเลยครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมสมัยก่อนมอนโรอยู่ได้เพราะตอนนั้นมีอังกฤษช่วยถ่วงดุลไม่มีใครกำใหญ่ยิ่งในยุโรปแต่พอหลังสงครามโลกรัสเซียกลายเป็นสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่อเมริกาต้องเปลี่ยนเป็นแนวนโยบายตำรวจโลกกลายเป็นนโยบายทรูแมนนี่คือเหตุผลเข้ามาที่ยุโรปป้องกันตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นในกรณีนะครับเขาคงจะไม่ใช้ถึงขนาดนั้นแน่นอนในในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในขณะนี้นั้นยุโรปเองหัวเด็ดตีนขาดนะฮะก็คืออะไรครับต้องพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองแต่ด้านเศรษฐกิจทางด้านนี้นะครับแต่ยุโรปเองก็เจอปัญหาศัตรูภายในไม่จะทรัมป์อย่างเดียววันนี้กลุ่มขวาจัดเนี่ยกำลังขึ้นขวาจัดเหล่านี้บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับ
อืม อืม
NATO บางส่วนก็สนับสนุนทางด้านรัสเซียเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ยุโรปกำลังมีประเด็นปัญหาจะสร้างความแข็งแกร่ง จะเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นแต่วันนี้ยุโรปมีทางเดียวครับต้องสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองนะครับตอนนี้นะครับตื่นขึ้นมาแล้วช็อกครับต้องสร้างความแข็งแกร่งกับตัวเองเพื่อที่จะมองเพราะตัวเองก็ถ้าหากว่า
อืม อืม อืม
ตั้งแต่ต้นนะยุโรปก็อยู่ในฐานะพัฒนาความแข็งแกร่งได้เพราะเป็นประเทศที่เจริญเพียงแต่ก่อนหน้านี้เอาความเจริญเหล่านี้ไปพัฒนาใช้เรื่องอะไร social welfare ทางด้านต่างๆด้านทหารนึกว่าไม่มีอะไรแล้วจนกระทั่งทรัมป์นะครับเขี่ยให้ตกใจขึ้นมาอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ทุกประเทศต้องหามาที่ตรงนี้ครับแต่ขณะเดียวกันกว่าที่ตัวเองจะตั้งหลักได้เป็นสิบปี
อืม
นะครับจะสร้างอาวุธร่วมมือกันยังไงบ้างตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยุโรปน่าตื่นเต้นครับในสิบปีนี้ความอยู่รอดยุโรปจะเป็นไงบ้างเพราะมีภัยคุกคามจากทั้งภายนอกภายในนะครับ พวกขวาจัดที่กำลังขึ้นนะครับแล้วก็เป็นม้าเมืองทรอยเช่นอีกแล้วภายนอกตอนแรกก็เป็นรัสเซียนะครับตอนนี้ภายนอกนะครับมีเรื่องของอเมริกาอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะโดนเล่นงานทั้งนอกทั้งในอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนและแถมมีมีปัญหาเศรษฐกิจเพราะยุโรปตอนนี้อยู่ในช่วงของการแสวงหาความอยู่รอดอยู่ครับ
ครับ อืม ครับผม คือยุโรปก็ ก็ตระหนักแล้วว่าต้องพึ่งพาตนเอง ต้องเข้มแข็งให้ได้ อืม ยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ในช่วง สิบ ปีนี้ แต่ว่าถ้าพิจารณาความสัมพันธ์ ณ วันนี้ ยุโรปเองกับสหรัฐเองก็เป็นเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแต่อย่างน้อยที่สุดยังต้องพึ่งอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้พูดง่ายใช้นโยบายของมาครอง
อืม
strategic autonomy ซึ่งสมัยก่อนคนเมื่อ
อืม
strategic autonomy คือยังไม่เป็นเอกราชไม่เป็นอิสระแต่มีความ เหลือจากอเมริกาลดเรื่องการพึ่งพาอเมริกาแต่ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ยกเว้นอเมริกาจะอะไรครับ เตะออกไปนะครับถ้าเตะออกไปเนี่ยมันว่าแต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่เตะออกไปก็ยังจำเป็นต้องพึ่งอยู่และกัดฟันจนกระทั่งวันหนึ่งในอีกอนาคตอาจจะอีกหลายปีนะตอนนั้นนะครับไม่ต้องเตะครับผมออกมาเลยนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยุโรปกำลังแสวงหา
อืม ครับ
สิ่งที่อะไรครับจะค่อยๆสลัดความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาอเมริกาให้มากที่สุดเท่าที่มันได้แต่ยังต้องง้ออเมริกาในระดับหนึ่งอยู่ครับ
ครับผมจะรบกวนอาจารย์อีกสักสองประเด็นเท่านั้นครับผม อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ reciprocal tariff ครับอาจารย์ครับที่ทรัมป์เองเนี่ยก็ใช้ไปทั่วโลกเพื่อทำให้ make America great again นะครับเพื่อเพื่อให้อเมริกาเนี่ยโหมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้คือศาลสูงสหรัฐก็กำลังจะตัดสินเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมอาจารย์คืออาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทรัมป์จะรอดใช่ไหมครับอเมริกาไม่ต้องมาจ่ายเงินคืนทุกประเทศที่ขึ้นภาษีเขาไปแล้วไหมครับ
ทรัมป์ก็คิดว่าเขารอด โดยเขาเตรียมแผนสอง เป็นแผนสองก็ถือว่าศาลสูงออกมาบอกว่าไอ้ตัวที่เขาทำอยู่เนี่ยคือกฎหมายหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ถูกฟ้องว่าเขาใช้เกินอำนาจของกฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็ใช้นะครับใช้กฎหมาย กฎหมายตัวหนึ่งที่เขาใช้อยู่แล้วคือกฎหมายที่เก็บภาษีเหล็กอลูมิเนียมเรื่องของเอตัวตัวเครื่องมือเรื่องของยากฎหมายฉบับนี้คือปีหนึ่งเก้าหกสองชื่อว่า Trade Expansion Act Trade Expansion Act นะครับเป็นกฎหมายที่เขาใช้แล้ว ทุกวันนี้ใช้อยู่นะครับอ่าก็คือเป็นกฎหมายแต่ต้องให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เป็นคนที่มาสอบสวนว่าประเทศที่ที่จะถูกใช้ภาษีเนี่ยมีการแค่ดำเนินมาตรการกระทบต่อเขาเรียกว่าความมั่นคงของอเมริกาไหมต่อเสียเวลาตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็โอนไอ้สิ่งที่เป็น reciprocal tariff ที่เขาประกาศเมื่อวันที่สองเนี่ยโอนมาส่วนหนึ่งที่กฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับที่สอง บี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ครับ กฎหมายฉบับนี้ชื่อว่าอ่าอ่า Trade Act จะมีทั้งหมดสาม section section ที่หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง นี้อนุญาตให้ประธานาธิบดีขึ้นภาษีได้แต่ต้องให้ ยู เอส ที อาร์ นะครับระบุว่าประเทศอื่นน่ะมีการดำเนินมาตรการในลักษณะเลือกปฏิบัตินะครับอันนี้ต้องพิสูจน์ออกมานะครับมีการดัมปิ้งมีการขายสินค้าต่ำกว่าทุนขายสินค้านอกประเทศมีการเขาเรียกว่าให้การอุดหนุนทางการค้า กับอันที่สองคือ สองศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสองสองนะครับหนึ่งสองสองนั้นอนุญาตให้ประธานาธิบดีขึ้นกำแพงภาษีได้แต่ต้องให้คณะกรรมาธิการต่างประเทศมีการระบุว่าประเทศที่จะขึ้นเนี่ยไปดำเนินมาตรการกระทบต่อดุลการชำระเงินของเขาอันนี้การที่สองแต่ตัวนี้กำหนดไว้ว่า ถ้าจะใช้มาตรการนี้ ขึ้นภาษีไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ได้ สี่สิบห้า วัน แต่ว่าต่อได้กับตัวที่ สาม section หนึ่ง อ่า สองศูนย์หนึ่ง section สองศูนย์หนึ่ง อนุญาตให้ประธานาธิบดีขึ้นภาษีได้ ถ้าพบว่านะครับอุตสาหกรรมบางตัวของอเมริกาถูกกระทบ เพราะฉะนั้นทรัมป์อาจจะใช้กฎหมาย ฉบับที่ สอง คือกฎหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สาม section กับตัวสุดท้ายก็คือใช้กฎหมายเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซึ่งยังไม่เคยมีการใช้มาก่อน แต่ทุกเป็น หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถ้า Smoot-Hawley คือเป็นกฎหมายที่ทำให้เกิดการกีดกันทางการค้าและทำให้เกิดโลกปั่นป่วนกลายเป็น The Depression อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาสามารถใช้ได้ แต่ว่าเท่าที่ดูทรัมป์ไม่กล้าใช้ตัวนี้ เพราะมันมีปัญหากฎหมาย เพราะพูดง่ายทรัมป์จะแทนที่ไอ้ตัวกฎหมาย หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ที่กำลังถูกพิจารณา ถ้าเกิดบอกว่าลบ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้กฎหมายนะครับทั้งหมด สาม แต่คิดว่าคงจะใช้ สอง ครับ หนึ่งเก้าหกสอง Trade Expansion Act กับบาง section ของ กฎหมาย หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับแต่แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าราบรื่นนะฮะเพราะว่ามันจะต้องเสียเวลาบางเรื่องจะต้องอะไรครับให้ทางด้านของ
อืม
ยู เอส ที อาร์ สอบสวน บางเรื่องต้องให้ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ บางเรื่องมีข้อกำหนดเกินไม่เท่าไหร่ต่ออยู่ได้ มันจะสร้างปัญหาความไม่แน่นอนสูง เพราะมันก็ทำให้แล้วก็ต้องเสียเวลา มันก็จะมีปัญหายุ่งยากตรงนี้แหละครับทำให้ความไม่แน่นอนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าทรัมป์ก็อยากบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวแล้วครับ ยังไงผมเล่นงานคุณแน่ ไม่กฎหมายฉบับนี้ก็ต้องกฎหมายฉบับนี้
อืม
ยังไงคุณก็ต้องเจอวิบากกรรม แต่ในทางนักลงทุนก็คงจะงงๆ เพราะว่าชักจะมีความไม่แน่นอนให้ตกลงมันยังไงกันแน่ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรื่องของความปั่นป่วนที่ถ้าหากมีการ ที่ศาลสูงออกมาจะสร้างความปั่นป่วนในแง่นี้ แต่ทำเตรียมแผนสองอย่างที่อาจารย์ได้เล่าใช้กฎหมายสามฉบับแต่ว่าจริงๆสองฉบับกับบาง section เท่านั้นเองครับ